สวัสดีครับ FC ทุกท่าน วันนี้ผมจะมานำเสนอการสะสมพระเครื่องแบบบ้านๆ วันนี้เป็นพระสายใต้ เป็นเกจิคณาจารย์ที่ชาวใต้ให้ความเคารพนับถือ นั่นก็คือ หลวงปู่เอื้อม กตปุญโญ หรือพ่อท่านเอื้อม เป็นเหรียญฉลองอายุครบ 101 ปี เป็นเหรียญดี เหรียญมีประสบการณ์ที่ลูกศิษย์ลูกหาต่างแสวงหากันเป็นจำนวนมาก เป็นพระดีอนาคต สามารถเก็บไว้ให้ลูกให้หลานได้กราบไหว้บูชา และไม่เป็นภาระลูกหลานแน่นอน เหรียญรุ่นนี้ออกแบบมาได้หน้าตาเหมือนหลวงพ่อมาก เป็นรุ่นครบไตรมาส ออกวัดบางเนียนปี 2549 เป็นพระดีที่น่าเก็บสะสมอีกรุ่นหนึ่งของหลวงพ่อ เหรียญที่ผมนำเสนอนี้ เป็นเหรียญเนื้อเงินลงยา เป็นเหรียญที่สวยงาม ถ้าใครอยากได้เก็บสะสมบูชาไว้ ตอนนี้สามารถเสาะหาได้ ราคายังไม่แรง รีบๆเก็บกันสะสมไว้นะครับ ใครชอบคลิปนี้ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ